ยุคนี้แค่เพชรแท้ไม่พอแล้วนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับหลายๆคนนะครับเวลาก่อนที่จะซื้อจิวเวลรี่ในออนไลน์นะครับก็จะถามว่าเป็นเพชรแท้ไหมนะครับซึ่งยุคนี้นะครับไม่สามารถใช้คำนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับเป็นเพราะอะไรครับวันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าใน 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับมีเพชรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากขึ้นนะครับก็คือเพชร lab grown diamond นะครับหรือว่าเพชรที่สร้างจากห้องแลบนะครับซึ่งเพชรเหล่านี้นะครับเป็นเพชรที่เขาเรียกว่ามนุษย์สร้างแบบ 100% นะครับซึ่งคุณสมบัตินะครับเขาเหมือนทั้งกายภาพทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแบบ 100% แบบนี้อีกเช่นเดียวกันเลยนะครับซึ่งเพชรเหล่านี้นะครับเมื่อนำไปทำใบ cer กับทาง GIA นะครับเขาก็จะให้คำว่าเพชรแท้ที่มาจากห้องแลบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยการันตีนะครับว่าเพชรเหล่านี้ก็เป็นเพชรแท้อีกเหมือนกันนะครับแล้วเราจะทำอย่างไรกันดีครับในเมื่อเพชรทั้งสองแบบนะครับเป็นเพชรแท้ทั้งคู่นะครับสิ่งนี้นะครับเราจะต้องถามนะครับว่าเป็นแหล่งกำเนิดมาจากไหนครับเป็นเพชรธรรมชาตินะครับหรือว่าเป็นเพชรที่สร้างจากห้องแลบแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งที่แบบให้ต้องระวังนะครับก็คือบอกเลยนะครับว่าเพชร2แบบนี้นะครับราคาแตกต่างกันชัดเจนมากเลยนะครับและหลายๆคนนะครับก็อาจจะเชื่อว่าครับว่าเพชรแท้มีใบ cer แค่นี้ก็พอแล้วแต่จริงๆต้องบอกว่ายุคนี้ไม่พอนะครับเพชรแท้มีใบ cer ก็เป็นเพชรแลบได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ2อย่างนี้มีความแตกต่างกันซึ่งแล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับจะเป็นเพชรแท้ธรรมชาติหรือเป็นเพชรแลบที่สร้างจากห้องแลบแบบนี้นะครับเสริมอีกนิดนะครับต้องบอกนะครับว่าเพชร lab grown เหล่านี้นะครับเขามีคุณสมบัติที่เหมือนกับเพชรแท้ 100% ใช่ไหมครับเขาจะแตกต่างจากเพชรที่เป็นเพชรสังเคราะห์สมัยก่อนนะครับที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์นะครับที่เหมือนแค่เพียงกายภาพเช่นเรื่องของ cubic zirconia หรือว่า moissanite แบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเลยอยากจะฝากทุกๆท่านนะครับที่กำลังจะช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหรือว่าจะดูไลฟ์สินค้าแล้วกด CF นะครับอยากให้เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าเป็นเพชรอะไรนะครับเป็นเพชรธรรมชาติหรือว่าเป็นเพชรแลบสร้างแบบนี้นะครับและเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรมือสองนะครับหรือว่าของหลุดจำนำเช็คให้ชัวร์นะครับว่าเป็นเพชรแท้ธรรมชาติแน่นอน 100% หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เพชรแท้ธรรมชาติปลอดภัยไร้กังวลนะครับก็เลือกใช้ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจาก ilovegems ได้เลยนะครับเรามีรีวิวจิวเวลรี่ให้ดูกันทุกสัปดาห์นะครับถ้าเกิดว่าชอบที่ไหนก็ CF ได้เลยเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ